อุ้ย แมปนี้มันอะไรกันโคตรเจ๋ง บรรยากาศ
ตามมา ดี
The Mimic ชัดๆไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าห้องนี้ถ้าห้องนี้ถ้าห้องนี้รีเสร็จปุ๊บมึงวิ่งเข้าไปเลยนะ
ไหนพวกมึงอยู่ไหน
ไปหนึ่ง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 
ห้องแรกเนี่ย
ทำไมหมุนกล้องไม่ได้เพื่อน ออกไม่ได้
ชิบหายละ เข้าไปเลยแล้วกัน
เข้าไปเข้าไปปอนเข้ามาเข้ามา
ไป
อ้าวเข้าไปเลยเหรอ
อันนั้นก็ไม่รู้เข้าไปกัน
เอ้ยพาร์ทวัน
นี่ไง part หนึ่งเออก็ถูกอ๋อมันเข้าไหนก็ได้ไง
เอเวอร์ซิตี้
เก
ไกชาเกชา
เก
เกเจเกบะ
ชา เกบะ
กะหรี่ กะหรี่ญี่ปุ่น
เฮ้ย
กด shift to วิ่ง
บ้าเปล่า
กด F เพื่อ flashlight
ก็เกอิชาคือผู้หญิงขายบริการของญี่ปุ่น นี่ไงเหมือนกันเป๊ะเลยเฮ้ยทำไมต้องหันหน้ามาพื้นอ่ะเศร้าใจเหรอพวกมึงอ่ะ
อ้าวเฮีย
อืม
เนี่ยกูมามันขึ้น
เฮ้ยตอมมึงโคตรแบบเด็กฮิปฮอปเลยอะ
นะ
แน่นอนดิกูแม่งโคตรเท่อยู่แล้วไอ้เฮีย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึงอ่ะ
ลองลองปิดไฟไปปอนลองปิดไฟลองปิดไฟ
ปิดไฟละ
<laughs> ปิดไฟไงอะ
กด F ไง
F ไป F
ไม่อ่านไงไม่อ่านไงผมเขียนมาเงี้ย
อ๋อ อ๋อไม่ เนี่ยปิดแล้ว
ไฟเฟรมปิดไฟ
ปิดแล้วต่อมายังไม่ปิด
ไอ้ตอม มึงด้วยกาย อ่า
อ๋อ
ตอมปิดไฟดิกด
มันเห็น
F
มันมันจะเห็นมุมมองที่เพื่อนหันไปเว้ยมึงเห็นไหมเพื่อนหันไปทางไหนมันจะเป็นสีสีใสๆขึ้นอ่ะ
เองเพี้ยนี่กระโดดไม่ได้เหรอถามจริง
เออว่ะ
เออกระโดดไม่ได้
อ๋อแบบแบบนี้โดดไม่ได้
ว่าแต่เราต้องไปทางไหนวะเฟรม
เปล่า
ช่วยนำทางผมหน่อย
ตอนนี้เรามาที่ไหนนะเปิร์นอืม
ฮะ
อืมปอเราอยู่ที่ไหนกันเนอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อป่าสงวน
สงวนที่อะไรอ่ะ
ป่าสงวนเหรอมึงเข้ามาตอนกลางคืนมึงก็โดนจับเลยไอ้สัตว์
แล้ว
เฮ้ย
แต่ที่นี่ไม่มีคนไงล่ะเป็น
ทำไมกระโดดไม่ได้
วันนี้ตามมีบ้านคนด้วยบ้านคนด้วย
ของเรา
มันจะมาทำเดอะมิมิกบอกว่าบอล
นั่นดิวะ
นะ
เฮ้ยแบบนี้ไม่เกี่ยวกับ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
The Mimic มันไม่เกี่ยวกันเราต้อง
แต่ลองอ่านภาษาญี่ปุ่นโชว์ดิ
อ๋อไม่เกี่ยว
ตอม
สกินันไดโยคัมซามิดะ
มันบอกว่า หากุญแจเพื่อเปิดประตูอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย
เฮ้ยนี่ไง มีกุญแจ
เฮ้ยห้องครัว
เปิดให้หมดเลยเฮ้ยต้องการกุญแจสองอันเพื่อน
ไปหมดเลยเหมือนหมดเลย
สำรวจสำรวจ เฮ้ยเฟรมมาดูนี่ดิ มีทางไปต่อ
อะไรวะ
ทางด้านนอกโอ้ยมันติดกันได้ด้วย
กูได้กุญแจแล้วนะหนึ่งอัน
ไหนอะไปไงอะไม่เห็นไปได้เลย
น่าจะประตูนี้
กูได้กุญแจหนึ่งอัน
เปิดประตูอ้าวกายกุญแจ
กุญแจห้องนี้เปล่าไงเนี่ย ห้องนี้
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรองั้นห้องแรกป่ะ
มันบอกให้ย้ายแก้วอันเนี้ย
ไม่เห็นได้เลย
เออเนี่ยกุญแจก็วางอยู่เนี่ย
เนี่ย กูกูได้กุญแจครับตรงนี้มาแล้วแต่กูไม่รู้จะขยับแก้วไง
สองร้อยคิวอีกแล้วเหรอแบบเนี้ย ไหน
ห้องนี้เปิดได้กูว่าต้องมีอะไรในห้องเนี้ย
โอ้ยเหี้ยกระตุกกระตุกกระตุกเหี้ยกระตุกเกิน
ไหนวะ
ห้องไหน
เปิดลิ้นชักได้เปล่า
อะไรวะ
เปิดลิ้นชักก็ไม่ได้
มันมันกดได้หลายอย่างนะจริงๆอ่ะแต่ว่า
เฮ้ยนี่ไงกรอบรูปเฟรม
ถ้าระบบ
รูป
ไหน
ไหน
รูปนี่
กดดีกดดี
กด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 กูกำลังกดโอ้ยทำไมมันกดนานจังวะ
แย่งกดทำแย่งกดทำเหี้ยเนี่ย
เขา เขาให้ rotate อ่ะ
เฮ้ย
โอ
นี่ไงได้สองอันแล้วได้สอ้งอันแล้วได้สองอันแล้ว
นี่ไง
ไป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 
ไอ้เหี้ยเนียนเลยนะ
เปิดเดมาเปิดเด
เปิดแล้ว
อย่าครับอย่าเบียดโอ้
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไร
โหอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันครับอุ้ยอย่าเบียดกันครับอย่าเบียดกันครับ
เฮ้ย สัตว์
อะไรอุ้ย มันหุ้ยเรียงคนเลย
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นมัน warp สามสี่สามสองสี่จำไว้เพื่อน
ไอ้เหี้ยมัน มันไม่ได้พร้อมกันนะเฟรม
จำไว้เพื่อนจำไว้ จำเลขไว้จำเลขไว้
สามสองสี่โอเค
เผื่อมีอะไรไปดูทุกรูเพื่อนทุกรู
มันไม่โดนพร้อมกันหรอบอล
นี่ตรงนี้ก็เปิดได้นะ
เฮ้ยตรงนี้มันโอ้ยเฟรมมันสวยจังวะ
ไปดูทุกรู
แสงสวยว่ะ
อะไร แค่นี้มึงบอกสวยแล้วเหรอสีส้มอ่ะ
ไฟแม่งหลอนดีเฮียสีแดง
ไฟสวยดีนะเว้ยอย่างเงี้ยกูชอบ
โอ้ยบอลกูบอกเลยนะว่าต่างกับ The Mimic ตรงที่มันโดคนแรกโดนว่ะเพราะฉะนั้นมึงอ่ะเป็น <laughs> เออเป็นมึง
<laughs>
อืม
ไปก่อนเลยไป
สาม สี่
เมื่อกี้รู้ไหมตอนกูเข้ามาคนแรกกูเห็น หุ่นเกชาสีแดงๆด้วย
อืมเห็นทุกคนนะ
อืม
<laughs> เหี้ย ไม่งั้นไม่เฮ้ยเรียงคนเลยเฮียมาเป็นโดมิโนเลย โอ้ interact ได้ห้องนี้
เฮ้ยนี่ไง
ไหน
กูใส่เอง
โค้ดมา ใส่เลย
สามสองสี่อะตอม
โอ้เปิดแล้ว
ห้องไหนวะ
ไหนอะ
อ๋อนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้ห้อง
อุ้ยน้ำตก
ห้องนี้ห้องนี้
อ๋อ
เฮียเสียงแม่งเสียงผู้หญิงแม่งน่ารักใช่ไหม
เกม
ไหน
หุยแบบนี้ปอนชอบ
โอ้โห
ไหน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 
อะไร เออเสียง
ไม่เป็นไรหรอกกู
ชิตอมหายไปเลยว่ะ
เสียงน่ารักดีนี่
กูก็แค่
ตอมอยู่ไหนวะ
หว่า
กูแค่ทำให้พวกมึงตกใจเฉย
อืมนี้กูรู้ล่วงหน้าเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สวัสดี
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
ไอ้บอลไอ้บอล
เฟรม
ไอ้เอ้ย
นั่นแหละ
วิ่งกู
กูบอกมึงแล้ว
เฮ้ยเฟรม
บอกพวก
เฮ้ยมา
มึงเห็นอะไรไหม
มึงแล้ว
ไอ้บอลมันยืดแขนมันยืดมันเลยอะวนโอ้โหมันยืด
โหยนี่มัน
กูบอกพวกมึงแล้ว
เชบอลเสียงอยู่เลย
ไอ้ตอมไปไหน
เฟรมไอ้เหี้ยตัว
บอล
โอ้ยเฟรม
บอลมันมาบอล
ไอ้เหี้ยตัวนี้หลอนว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เชบอลมัน
มันไม่ใช่มันไม่ได้มัน
มันเหมือน มันเหมือนบุปผา
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เออไปทางซ้ายมาทางซ้าย
มันเป็นตัวเราบอกจริงป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนบุปผาราตรีเลยอะเวอร์ชั่นแบบวิ่งมาไวอะบอลแบบ
ไอ้ตอม
ไอ้ตอมนำอยู่ไอ้ตอมนำอยู่
บุปผาราตรีแมงมุม
กูไม่ได้ยินเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียง
โอ้ เฮ้ย
อุ้ยคิดเสียงใกล้มากไอ้สัตว์
เสีย
เดี๋ยวก่อนขอรีก่อนรี stamina ก่อน
ตรงนี้กระจก
เฮ้ยเฟรมเห็นไหม
เฮ้ยมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นบอลมันมองไม่เห็นเชี่ยบอลตัวมันขาดขึ้นเฮ้ยมันมาเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ตอมเห็นไหมน่ะ
แปะ เดี๋ยวไปเรื่อย ตามไม่น่าดู
เฮ้ยเฮ้ย
เอาบอลมันไม่เห็นมันไม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวโคตรหลอนเลย
เห็นมันไม่เห็น เชี่ยขาด
เฮ้ยแปะแปะมาวันนี้แปะ ไอ้พวกมึงพวกมึงล่อล่อมันทางโน้นนะ
บอล
อะไร
มันไม่ย้อนกลับเว้ยปอนมันอันนี้ได้
ตอมหลังตอม
เอ๊ะ
ปอนเราเดินตามมันเว้ยปอน
ตอม ตอมตอม
โอ้ยปอน
ว้ายเฟรมเสีย
ไอ้ตอมหลังกูไอ้ดาวหลังมาอยู่หลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเกิด
เยี่ยม
ปอนเป็นไร
ใหม่ไม่
ยังกับ
ปอน
ได้
แมรันเนอร์
ทำไมว้ามาตรงนี้ปอน
จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวก่อน
stamina กัน
ใจเย็นๆรี stamina ก่อนใจเย็นนะทุกคน
เฮ้ยเฟรมเกิดใหม่ไม่ได้
ไอ้ไอ้เฟรมเกิดใหม่เลย
อะไรนะ
เกิดใหม่ไม่ได้
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเป็นตากล้องเหรอเห็นปะ
ไอ้ปอนไอ้ปอน
กูดูมุมมองมึงอยู่
เชื่อ
ไอ้สัสเอ้ย
เชี่ยระโดดทีเดียวตาย
เดี๋ยว กูรี stamina อยู่ใจเย็น
เกิดใหม่เสียเสียยี่สิบห้า Robux
เรียบร้อย
ก็คือต้องตายกันทั้ง map อะนะ ชีวิตเดียวก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบกให้
เชียร์ละมันมันนี่กุญแจอะไรวะ
ตอมมันอยู่หลังมึงอะ
อุ้ย เสียงเกี้ยว
ไอ้ตอม
ปิดประตู
ไอ้เหี้ยแปะ stamina หมดไอ้ตัด
ปิดประตูปิดประตูอ้อม
ปิดประตู
เฮ้ยกาย
กูแตกแล้ว
อ่าแต่แต่เหรอ
ไอ้กายแตก
ไอ้เหี้ย
หัวมุมปุ๊บเจอปั๊บเลยอ่ะ
หรือเปล่า
อันนี้ตัวเลขอันนี้ตัวเลข
จริงเหรอ
โลคูนานะคิว
เชี่ยดีนะกูพาคนอ่านคันจิออกมา
ดีจริงๆ
ปอนถ้าเรามาไก่อู
หมูก็อ่านออก
อ๋ออูอ่านออกเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไอ้อูมันโยนเลยอ่ะ
เจ็ดเก้าไง
เชี่ยกูเปิดประตูมาเจอมันวิ่งผ่านไอสัตว์เกือบ
เฟรมลองโดนมันหลอกสักครั้งดิ
เอ้ย
เราแล้วเราจะรู้สึกอะ
แต่ถ้า
ไอ้เป๊มาสำรวจทางหน้าห้องกูให้หน่อยดิ
ประเด็นประเด็นมัน มันวิ่งมันวิ่งไปทางซ้ายแล้วไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
บอกเลยโคตรหลอน
กูกลับออกมาที่เดิม
อ๋ออยู่นี่โอเค
โอ้ โอ้
เฮ้ยทำเฮ้ย
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัด
โอ้
เฮ้ยกูนี่หว่า
โอ้
What the fuck
ใช่พอแล้วมึงกับปอน
กูกูเห็นมุมมองพวกมึงแต่กูอยู่ด้านนอกแต่กูเป็นตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรปอนเออ ได้เป็นตัว
แล้วทำไมกูไม่เห็นตัวเองอ่ะ
เล่นอะ
ใช่มันมันไม่เห็นตัวเองปะกาย
กูรี stamina
<laughs> เราเป็นตัวขาวๆโง่ๆมีแต่หัว เดี๋ยวเพิ่งไปดิเดี๋ยวกลัวตัวเดี๋ยวกลัวตัวปลอมกูไปด้วย
อยู่ฝั่งขวาปะ
มาตัวปลอมกู
เฮ้ยเฮ้ยมันไปซ้ายโอ้ยมันไปขวามันมาขวาแล้ว
เดี๋ยวรอให้ไปไป
อ๋อมันมาขวาแล้วปอน
เฮ้ย
ไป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  รีบไปรีบไปรีบไป
ไอ้เฟรม
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เข้าไปข้างใน
ตัวปลอมกูก็โดน
อะไร
โดนหลอก เฮ้ย
โดนหลอกเลยหลอกอีกอะเนี่ย
อะไรวะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ว่าไงต่ออ่ะ
เกิดใหม่ได้ปะฮุงอ่ะ
เดินไปไม่ได้เพราะกูไม่เห็นตัวเอง
เนี่ยผ่านตรงนี้น่าจะเกิดได้นะ อุ้ยอย่าบอก
อุ้ย เฮ้ย ไอ้เฟรมกูเห็นผีผีห้อยหัว
What the fuck
ตอมเดินเข้าไปใกล้ดิ
กูตายแล้วตอม
อ่าเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกูตาย
เอ้ยเหลือแค่มึงคนเดียวตอนเนี้ยลองลองลอง
ไอ้เหี้ยผีห้อยหัวไอ้สัตว์อย่าผวนนะ
ผีห้อยหัว
เย็ดแม่ เหี้ย เหมือนมันห้อยหัวอยู่เหมือนแบบห้อยหัวอยู่กับปอนแล้ว แล้วแบบพอเข้าไปใกล้มันกอดจูบเลยมันแบบดูดวิญญาณ
โดนจับใช่ไหม
สูบไปเลยอย่างเงี้ย จำดีเหี้ยจะเหลือไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยจอเมื่อกี้ไป
อยู่กำลังเดินไปกำลังเดิน
อ๋อเมื่อกี้เราเข้า advance mode
ไปไป
มา
ใช่เหรอ
ไป
เล่นเป็นโหมดไงไอ้สัตว์ ไปเลยละกัน
ก็ถูกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผีสิงญี่ปุ่นนะ
โอ้โหเกือบได้เวียนว่ายตายเกิดแล้วไง
ตอนนี้พวกผม เอ่อ
ของ
อะไรวะเลดดากอนก็อดดากอน
โอ้อะไรพิธีกรภาษาอะไรครับเนี่ยคุณพูดติดขัดนี่ยังไงออกไปเลยลาออกไปเลย
ก็อดก็อดดากอน <laughs> เดี๋ยวดิกูจับชื่อไม่ได้ กูจะเป็นเหมือนก็อดดากอนด้วย
<laughs> กอร์ดากอนเนี่ย ไม่มีทางเป็นเขาได้เลยเว้ยเขามัน
เป็นได้มันต้องเป็นไอตอมไอตอมมันทำได้
ระดับจักรวาลแล้ว
<laughs> ผีอ่ะมันไม่มีจริง
มีจริงก็เข้ามา
ผีอะมันไม่มีจริง ที่นี่สยองมันทำให้คนกลัวผมก็เลยต้องมาจัดการ ด้วยค้อนเล่มนี้
<laughs>
ที่นี่อาจมีความหลอนอยู่ก็เป็นได้ แล้วก็ต้องยิ้มใส่กล้องด้วยวันยิ้มใส่กล้อง
อ่ะอ่ะ
แบบยังไงบอลคิดสภาพคนแบบก้มไปดูกล้องอะบอลแล้วยิ้มใส่แล้วก็เปิดแบบไฟแสงสีอะ แต่ว่าผีที่อยู่อยู่ห่างๆไอ้เหี้ยที่มันเป็นเหี้ยอะไรมองก้มมอง <laughs> กล้อง ไอ้ถ้วยกาแฟนั้นหายไปไหน
อ่าใครจะโดนก่อนไม่กล้าก่อน เอ้ย
อืมไม่ต้องไม่ต้องไหล กล้ามใหญ่อะครับน้อง
<laughs> คำใหญ่จริง เฮ้ยรหัสเรารู้ยังเราก็รู้มันไม่ใช่เหรอ
รหัส มันจะเหมือนเดิมไหมว่ารหัสอะ
เฮ้ยเข้าได้เลย
อ้าวเข้าได้เลยเหรอ
ไม่มีรหัสไอ้เหี้ยมันเย็ดง่ายกว่า
เออ ไม่ต้องใช้สมองเหรอ
ครับบอล ไม่ได้สมองแล้วบอลสมองจบสิ้นเพียงแค่นี้
ถอดสมองทิ้งเล่นเลยไอ้เหี้ย
เหมาะกับคน เหมาะกับเราไงบอลเหมาะกับเรา
หรือว่าหรือว่า
เออบอกกับเราดี
แบบนี้อาจจะตายแล้วไม่เกิดอะไรเหมือนกันก็ได้นะ
เฮ้ยมัน ต้องเกิดดิวะ
เออต้องเกิดดี
ใช่ไหมบอลไปตายดิ โอ้ยเหี้ยมันเดินตึกตัก
ไอ้
ตอมจำละจำรหัสตู้เซฟอยู่ปะ
กลับใหญ่ เฮ้ย
ได้
โอเคปะงั้นเราไปตู้เซฟเลย
มันจะมีให้มึงใส่ว่า ดักการ่า
เป๊ป
อยู่ข้างหน้าถอยกลับ
หาห้องหลบเร็ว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 
ห้องนี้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  ห้อง
ไอ้ตอม
ปิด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 เออ เนี่ยรหัสอยู่ตรงนี้นี่หว่าเหมือนเดิมเลย
กามหดไอ้เหี้ย
<laughs> โดนสูบ
โลคุนานาจิ
ไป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 ทางนี้ไปทางนี้
โลคุนานาจิ
ในจี้กูหมด
เอาห้องหาย อ๋ออยู่นี่ โอ้ปิดประตูด้วย
ปิดแล้ว
เฮ้ยเอามันอ๋อมาติดบั๊กมาติดบั๊ก
นี่เหรอ
ไอ้เหี้ย
เข้าไปใกล้ๆอาจจะหลุดมาก็ได้
มาติดบั๊กวะแต่อย่าไปอย่าไปอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
เออมันติดบั๊กเหรอโอเคโอเค
อย่าเลยอย่าเลย กล้าม ใหญ่แล้วบอลตอนนี้กล้ามใหญ่ละ
You need to open this
คนกุญแจก็เปิดเออ
เฮ้ย
เฮ้ยปอนกลัว
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กลัวเออ ไม่ใช่ผีใช่ไหม
ไม่ใช่
นั่นดิ
ไอ้
ผี
โอ้ปอนเก
เหี้ย
เป็นเจ๊
เฮ้ยกาย Geisha อู้
เฮ้ย
ทำไมคุยวะ
สนใจ สนใจไปกับกายสนใจไปกับเพื่อนพี่ไหมเพื่อนพี่ที่ชื่อกาย
เอา
ไปทำมีวิญญาณผู้หญิง วิญญาณโรงเรียนผู้หญิงอะไรเนี่ย
พวกมึงมาช่วยหาเหี้ยอะไรในนี้ที่มันไม่มีเหี้ยเลย
แล้วมัน มันไม่สามารถ
นี่ไง
เป็น
ไหน
ได
อยู่หลัง
นี่เหรอ
สนี่ลอ
ตู้เย็นหลังทีวีเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เฟรม
I thought where I do I got from here is all I hope behind
ไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีกุญแจอยู่ข้างหลังนั้นให้ไปเอาแล้วก็
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาไอ้เหี้ยอ่านจบก็เจอเลย
เฟรม เวลามัน jump scare ก็จะมีไอ้หน้านี้โผล่ไอ้หน้าตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ เฮ้ยมันขยับด้วยสัตว์
อย่าไปยุ่งมันดิ
เมื่อกี้มันไม่ขยับเหรอ
ไอ้เหี้ย ฝากไว้ก่อนไม่ขยับบอลนิ่งเลย
ทำไม่ได้
โอ้ในที่สุด
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมืดจังมืดจังวะ
ผิดทำไมอ่ะ
อ๋อบอลมันให้ warp แน่เลยว่ะบอลแบบนี้มี
เออไม่ใช่ warp
น่าจะนะ
โอ้
นี่ไง
นี่ไง
ยค้าง
warp
โอ้มาแล้ว part two
chapter หนึ่ง part สอง
you were able คุณสามารถหนีหลบหนีออกจาก
เฮ้ย cutscene
Terror ได้แล้ว Terror of the Tech Tech คือเหี้ยอะไรวะ
ชื่อมันมันมันชื่อเทคเทคเปล่า
เตกิเตกิเตเกเตเกหรือเปล่า
What's like ahead ข้างหน้าจะมีอันตรายอะไรรออยู่นะ
เสียงมันเปล่า เทเคเทเค
ไม่ใช่ดิมันข้างหน้าเหมือนจะอุ้ยเหี้ย
กู
ลบ
ปีด
เฮ้ย
I cannot be escaped ฉันไม่สามารถหลบหนีไปได้
ใช่กูก็ไม่น่าจะหลบหนีได้ด้วยแหละไอ้ที่ตัวใหญ่ขนาดนั้น
มันไม่มัน แต่ว่าพ่ายแพ้เร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะโห cutscene มันเอ้ยมันสวยดีว่ะไอ้เหี้ยเฟรม
เอชาพาร์ทสองอืมก็สวยนะ
คิดว่าไงวะ คนทำนี่แบบน่าจะตั้งใจมากเลย
มุมกล้องดีเหรอ มุมกล้องดี
ใช่มุมกล้องดีมากเลย
หากุญแจ
เราต้องการกุญแจ
แล้วก็ปลดล็อกประตูสูตรเดิม
กุญแจอยู่นี่ไง
มาปอน เรามาชม map กันดีกว่าโอ้ยปอนมานี่ดิปอน
เจอกุญแจละ
เฮ้ยโหเตียงโคตรใหญ่
ได้กุญแจแล้ว
เชปอน มึงดูตัวเรากับ มันคือเตียงไอ้เหี้ยนะปอนที่มันขาดอยู่อะ
แล้วกุญแจแล้วไปไหนต่อ
เออมันคือ
ฮะกุญแจได้เหรอ
ฮะ ไอ้
ก็อยู่ตรงบนโต๊ะกินข้าวเนี่ย
โอเคไปไหนต่อเฮ้ยอันนี้อะไรไม่ใช่ประตูนี่หว่า
โอ้ไวดีนี่ เพิ่งนะอยากดู map ว่ะเชปอนโต๊ะโคตรใหญ่
เออตัวโคตรใหญ่เลย
อาจจะเป็นที่สำหรับดิโอนะ กาแฟ